กิดกันตรงนี้เลยเหรอ เกิดกันสามคนเลย
สวัสดีครับ
ป่า
สวัสดีครับ มีล็อกเครื่องครับ
ย่องย่องรัวๆเลยโอ้โห control กูย่องเอาโอเค
เกิดคนเดียว
เหงาไหมเหงาไหม
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยคอเทมไฟ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แกะแล้ว
มี Totem Fire ด้วย
ถ้าเป็นโนวันพี่รับเคอเอง
มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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 คุณดูคุณเดอะคลาวคุณเดอะคลาวเฮ้ยเฮ้ยวู้ฮู้
อู้หูหนึ่งพันห้าเว้ยไปแล้ว
คุณเดอะคลาววี่ว่ะ
เฮ้ยเปไม้นะครับมันหนืดนะมันหนืดนะเปไม้นะครับ เข้าแมทเทพครับแมทเทพมีใครอยู่ไหมออกให้หน่อย
คุณพี่อยู่ตรงไหน
อยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยตายยาก ไม้ไม้ถึงถึงถึงเว้ยไปแล้ว
โอ้ตรงนี้โคตรโล่งเลยต้องรีบซ่อมอะ
โอ้โห มันหนืดอ่ะ นี่พับ
เขาเอา add-on อะไรมา
ไม่ให้นี่พับไม้อันนี้เปไม้ยังยังยังโดนอ่ะหนืดจัดๆเลย
โอเค พี่อ้ำหนูว่าน่าจะรูนแหละ
ล็อกเครื่องกับรูนนะล็อกเครื่องกับรูนไม่มีทาราโท ให้เดาให้เดาว่ามีบาร์บีคิวนะให้เดาว่าบาร์บีคิวสามเบอร์ก็ให้เดานะ
หมี
ทิงเกอร์เลอร์
เพื่อนโดน คุณพีทอยู่ไกลปะ
โอ้โหอยู่หน้าฮุกเลยอ่ะ ยืนยืนยืนกระซิบบอกเดวิดจะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
<laughs> เดวิดจะลงไหม กระซิบข้างหูเหรอ
เนี่ยไม้แผ่นนี้ไปแล้วที่พับไม่เกี้ยนึกว่าทันเว้ยพับไม่ทันพับปุ๊บก็ล้มอยู่ดีอ่ะอืม
เขามีธานาโทเขาไม่มีธานาโทแฮะ
ไม่มีทาราโทไม่มีทาราโทมีรูนล็อกเครื่องสอง perk แล้ว
มันแล้วมันมีอะไรอีกอะโรคกลัวตัวตลกมีปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนขนแขน stand up อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว ต้องเอาเครื่องโล่ง
เจอเฟิงมิน เฟิงมินเฟิงมิน
ๆหนูไปช่วยเพื่อนนะ
อ่าได้ได้พี่เดี๋ยวพี่ช่วยฮิว
เครื่อง เครื่องเครื่องที่หนูซ่อมอะทำเลดีมากพี่อ้ำคือแบบมันเป็นแบบตรงที่โล่งมากอะ
โหสโล
แล้วดีไหมใช่หนูช่วยเพื่อนหนูช่วยเพื่อนมา
ดี เอ๊ะ
double
มาเร็วฮิวฮิว
double heal ไป
double
เดี๋ยวจัดจัด
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ขอ stat หน่อยไหมขอบคุณใช้ stat นะ
ไป ตรงไหนดีนะเฮ้ยเห็นกล่องอยู่บนเนินเปิดกล่องดีกว่า
หมอกหมอกจึงจางเลือกวัน อึ๊บ มีไม้อยู่ข้างนอกแผ่นหนึ่ง อ๋อยังไม่ใช้นะโอเคมีกั้นหน้าต่างกั้นหน้าต่างชิบหายแล้วกั้นหน้าต่างสอง
เฮ้ยเขามีกั้นหน้าต่างหน้าต่าง
perk แล้ว
เฮ้ยคุณพีทระวัง สาม perk แล้วสิพี่อ้ำ
ใช่
เอ้าเดินหาไปสิ
ก็ล็อก ล็อกเครื่องรูนกั้นหน้าต่าง
ล็อกเครื่องรู้ ใช่สามแล้ว เหลืออีก perk หนึ่งอะไรกันนะทืบไม้ไวมีไหม
ไม่รู้สิต้องถามคนนู้นนะคนจุกอะ
ยังไม่ได้เปย์สักแผ่นเลย เราเลยไม่รู้ไงไงล่ะ
ไม่เป็นไรล่ะ
เอากูเหรอฉีกให้ฉีกให้
หนูซ่อมอยู่บ้านใหญ่แล้วก็
ไม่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 ไปทางหลังเนินหลังเนินแต่ตามคนที่วิ่งไปแล้วแหละ
วิ่งใส่สตีฟไปแล้วเนี่ยสตีฟเห็นยังผีมาเพื่อนสตีฟอะฮัลโหล
<chuckles>
อ้าวตามสตีฟแล้วอ้าวตามสตีฟเสร็จกูละใช่เหรอกลับเหรอเฮ้ยไม่กลับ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 
มีใครไปช่วยหรือเปล่า?
ไม่กลับไม่
ตามสตีฟอยู่ตามสตีฟอยู่แต่ไม่รู้ยาวหรือเปล่านะ เอาให้หนึ่งทีดึงเลยเผื่อหลุดหนึ่งทีดึงดึงเลยอ่ะพอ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 
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย เจอเฟสสองแล้วนะเมื่อกี้
เกือบ
ไม่เมื่อกี้ดึงได้เมื่อกี้เห็นเขาปล่อยต้องดึงให้สุดหนึ่งทีได้อยู่ทันอยู่ ได้ stat stat เดียวเองว่ะ แย่ว่ะ
เฮ้ย เขาเล่นกับเพื่อนอยู่บ้านใหญ่เหรอ?
ไม่รู้สิ
เฮ้ย ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน เพื่อนมึง อยู่ตรงนี้ไม่มีมาเหรอ?
ไม้พี่พับไปแผ่นหนึ่งอะตรง
เฮ้ย
ตรงแมทเทพบ้านใหญ่อะพับไปแผ่นเดียว
บ้านใหญ่ นั่นไง ชัดเจน ผมแตกแล้ว
พี่ต้องพับคือมันหนืดมากเมื่อกี้ หนืดจัดจัด
เฮ้ยเขาตีไม่โดน
อ่าคนนี้เขาเขาไม่ยัดไม้นะแต่เขา moonwalk เก่งมาก
เขาอยู่กับหนู ช่วยหนูด้วย
หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องสวยครับหนึ่งเครื่องครับ
พี่ก็
สวยเครื่องนั้นเพื่อนติด มีเครื่องนี้พี่กับคุณพีทติด
อุ๊ย ไป
มันมีเครื่องตรงนี้อีกไหมอ๋อหมดแล้วนี่หว่า
ไม่เป็นไรแผ่นแรก พี่เครื่องตรง บ้านใหญ่อะ กระท่อมอะ อย่าลืมไปซ่อมนะ
อ่าฮะ
หนูซ่อมได้เยอะมาก
โอเค
ตรงบันไดกระท่อมอะ
โอเค ครับ
เขาไปแล้ว เขาไป ทางซ้าย เขาไปหาสตีฟ
เฮ้ยเห็น
เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
เขาไปหาสตีฟ
สตีฟว่ะ
เนี่ยเขาเตรงกระท่อมบันได
ใช่ ๆ ตรงบันไดเห็นเปล่า
สตีฟมันจับให้ละ
บันได
มันตามสตีฟชงนมชงนมชงนม ช่างยกกลับมาไหมวะ ตามสตีฟอยู่อ่ะถ้ากลับมาเดี๋ยวบอกให้ทีหนึ่ง
เขาไม่ค่อยกลับอะ ได้เลย
อ๋อหกวิเอการฮิวไม่หกวิหรอกถ้า stat มาก็เร็วอ่ะ
กลับกลับกลับอยู่กลาง
stat
map อยู่กลาง map อยู่กลาง map
stat ไม่มาเลยทันอยู่ทันอยู่
พี่พีท เอ๊ย ไม่ พี่อ้ำ
ทันทัน stat ไม่มาเลยไป
โอ้โฮ
เฮ้ยเจ็ดสิบสองแล้วไงแปะหนึ่งทีไปละไปบ้านใหญ่
คุณพีทไป ไป ไป ไปตรงนั้นได้เปล่า?
เฮ้ยแมสสี่แถวจุกไงอะ
แต่แต่เราเสร็จแล้ว แล้วเครื่องติดเครื่องติดอยู่เครื่องติด
เฮ้ย แป๊บเดียวก็เหลือ หนึ่ง เครื่องแล้วเหรอ?
ปั่นกลาง map ปั่นกลาง map เลยปั่นกลาง map เลยบ้านใหญ่จุกได้อยู่มีไม้แผ่นหนึ่งมีไม้แผ่นหนึ่ง
โอเคๆ ๆ
ไม่รู้ทนได้เท่าไหร่นะมีไม้แผ่นเดียว
เอ๊ะ หรือเราควรจะแยกปั่นหลาย ๆ เครื่อง ฮะ คุณคิดว่าไงกันคะ?
เครื่องนี้ห้าสิบแล้วอะเครื่องนี้ห้าสิบแล้ว
โอเค ๆ ๆ แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อ ปั่นเผื่อน เผื่อไว้ เผื่อมัน เผื่อเขาแบบ
ได้เลย
อุ้ย กันหน้าต่างกูลืมไปไม้ยังไม่เปนะไม้ยังอยู่ไม้ยังอยู่ไม้ด้านที่พี่ล้มมันยังอยู่
เสร็จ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 เครื่องนี้เสร็จ
มีโทเทมข้างข้างที่อันหนึ่งเสร็จเลยก็ได้เดี๋ยวดูให้วันนี้ไฟเปล่าข้างพี่ข้างพี่ไม่ไฟอันอื่นไม่รู้นะบอกก่อนไม่รู้นะข้างพี่ไม่ไฟ
ไปปะ เดี๋ยวหนูเปิดประตู
โทเทมพี่ถอนไปสองอันอะในแบบเหลือกี่อันไม่รู้อะ
ไปไปทำประตูตรงไกลๆเลย
เนี่ยมีคนมาช่วยแล้วหมิงหมิงช่วยหรือเพื่อนจะช่วยอะสักคนมาเลยมาเลย เฮ้ยไม่มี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 ไม่ไปเปิดตู้เลยมีคิวตัวเอง
ไม่มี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 
จะคิวเหรออ่ะแล้วแต่แล้วแต่
โคตรหนืดพี่อ้ำ
ดูก่อนพี่
เฮ้ยพี่อ้ำหนูโอ้โหแย่แล้ว
ใช่หนูตายแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะไม่ตายดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยัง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 
สองไม่ใช่เหรอ สองสองพี่สิตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มีไม้เลย
พี่พับพี่พับไปแผ่นเดียวนะบ้านใหญ่อะยังยืนยันคือพับแผ่นเดียวจริงๆ
เฮ้ยเขาเขาไม่อุ้มอ่ะ
ประตูอยู่ไหนนะไม่ดีแม่มองจุกอยู่ อ๋อเห็นแล้ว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 อันนึงกำลังไปเปิดไกลจัดเลย
ประตู
คุณพี่มีบอลโล่ปะไปไปช่วยได้ปะ
ไป
มีมีมี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดตูผมมีไปเปิดตูอยู่
เฮ้ยเขาพาไปกลาง หน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่แขวนหน้าบ้านใหญ่
กูจะเปิดได้ไหมเนี่ย กำลังเปิดตูอยู่กำลังเปิดตูอยู่
พี่อ้ำเฮ้ยพี่อ้ำเขาไปเขาไปประตูนู้น
เฮ้ยเฮียประตูไม่เสร็จไม่เสร็จ
ประตูมีประตูตรงไหนอีกอะ
ประตูตรงที่อันนึง
มีประตูหลังหลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็ก
โอเค
กลับไปยังอ่ะ
สตีฟมาแล้วเอ้ยไม่คุณพีทมา
เฮ้ยกลับ โอ้ย
เฮ้ยติดบอลโล่
ประตูยังไม่เปิดเลยนะ
คือเขากลับมาเหรอ
ยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดเลย ยังไม่ถึงเลย มีแทงหลังใช่ปะ
ไล่เฟิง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 ไล่เฟิ
มีแทงหลัง
ไปบ้านเหลี่ยม
งคนหนึ่ง
ใช่ปะ
ไปบ้านเหลี่ยม พี่อ้ำพี่อ้ำเปิดเสร็จยัง
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วมาได้ปะ
อุ้ยโดนจุด
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุณพีทอยู่ไหนอะ
เอ้าเวน
อยู่รถเหลืองอยู่รถเหลือง
อยู่รถเหลืองคุณพีทพี่อ้ำพี่อ้ำไปรับหน่อยเดี๋ยวหนู
บล็อกให้บล็อกไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อกประตูไม่ใช่เพจเสร็จเพจเสร็จโทษทีที่เปิดเลยรถเหลืองรถเหลืองรถรถเมย์ใช่ปะกำลังไปกำลังไป
โอ้
พี่
เฮ้ยเบ็ดเหม็นว่ะ
คุณพีทไป
ไม้ไม้อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้
โอ้โหทันปะเนี่ย
อุ้ม
เอออุ้ยสวยคุณพีท
ไป ตามมาตามมาตามมาแต่ยักษ์ใช้ยังอ่ะยังยังหรือใช้แล้ว
ใช่แล้ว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 
ใช้แล้วไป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 ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป
คุณพีทมาแล้ว
ตรงไปตรงไป
คุณพีท
ไปกัน
รอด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 อยู่รอดอยู่รอดอยู่ไปไป เวสเสร็จเวสเพสเสร็จเว้ยเสร็จเหมือนเขาตายเมื่อกี้เลยอ่ะ เฮ้ยอย่าหนืดอย่างนี้ดิกูหนืดจัดเลยอ่ะไปไปไป
สวย
สวยครับเพชรผัดผมครับ
สตันได้สวย
อยู่ตรงนั้นพอดีหรอกถ้าไม่อยู่คือคือแตกเมื่อกี้
ยอด ถ้าไม่อยู่คือเบ็ดเม็ดหรือเปล่า
ใช่
อยู่พอดีเลยอยู่พอดีเลยเมื่อกี้เพชรผ่าน
เบ็ดเมนเลย
thank you
สตันไม่ได้สตัน